เข้ามาสู่สัญญาณถ่ายทอดสดตรงนี้ครับ กับการแข่งขัน Toyo Tires Racing Car Thailand สองพันยี่สิบสาม อีเวนท์ที่ สาม ครับ คุณผู้ชมกำลังเข้าสู่ในการแข่งขันของรุ่นที่ เจ็ด ของวันนี้ครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็คือ เอฟ สอง เอฟ สี่ เอฟ ห้า ทำการแข่งขันทั้งหมด สิบ รอบสนามด้วยกันนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็อยู่กันยาวๆนะครับ ความมันแบบนี้ใครที่อยากมาชมนะครับ ที่สนามเข้าชมได้นะครับ เข้าชมฟรีนะครับ เข้าชมฟรีมาแล้วครับ กิจสตาร์ทลำดับที่หนึ่งครับ ไม่ใช่ใครครับ หมายเลขสิบครับ พี่หนึ่งธเนศชูเชิดครับ จากมาสเตอร์มีสิงเอลนั่นเองครับ พี่หนึ่งสู้ๆครับ กิจสตาร์ทลำดับที่หนึ่งคันนี้ครับ สีชมพูหวานแหววมาเลย หวานแหววแต๋วจ๋าคันนี้ครับ กิจสตาร์ทลำดับที่สอง หมายเลขห้าสิบสี่ อนุวัฒน์ทศราชครับ หนุ่ม Secret of อาร์ บี โมดะเลสซิ่ง เมียสั่งลุยฮะ <laughs> ผมชอบมากเลยติ๊กเกอร์เมียสั่งลุยเนี่ยไปเอามาจากไหนเนี่ยฮะต่อไปครับเจ้าแจ๊บครับหกหกหกครับธีรพัฒน์พิมพาเรือครับ แจ๊บหมูบิน <laughs> แจ๊บสู้ๆแจ๊บเออแอตติของแจ๊บครับจำกันได้ไหมฮะ <laughs> เขาเหาะมาแล้วฮะต่อไปครับหมายเลขเก้าสิบเอ็ดครับ ไม่ใช่ใครครับ กิติรัตน์คชมหิตครับ คุณโน้ตครับ ผู้บริหารจากไว้ แล้วก็มีร้านสต็อปด้วยเป็นพันธมิตรนั่นเองนะจ๊ะ สู้ๆครับ พี่โน้ตจากไวเลสซิ่งทีมครับเอ่อน่าเสียดายที่ออกมาปากทางพิษไม่ทันนะครับ เจ้าเจปรมะแล้วก็หายไปสองแหว่งนวชาสุขสมพักต่อไปครับ หมายเลขหนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนรถมาเป็นสุกิจตันติตันตะตริเออโดยเจ้าตีนั่นเองครับอ่าใช้รถพี่ตีนะ ใคร อ๋ออวยชัยจำหลัดนะเจ้าของรถยืนส่งอยู่ เฮ้ย เองสตาร์ทเป็นเปล่า <laughs> อืม
<laughs> สวัสดีครับผมกลับมาแล้วนะท่านผู้ชม
อืมไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร นั่งก่อนฮะ
ขอพักแป๊บหนึ่ง
ต่อไปครับ หมายเลขแปดสิบสามครับ ทิโมสตี้นะ ใช่ไหมทิโมตี้ซิเลสกี้นะ อ่าสู้ๆกิจสตาร์ทต่อไปน่าจะเป็นกิจสตาร์ทที่เก้าครับ เด็กหนุ่มจากสิงห์บุรีครับ อนุชาศรีรักษ์ ฝูงบิดีกาดำ สู้ๆ เจ้าเต้ครับ เต้กล้องวงจรปิด
อ่าพี่เต้แอร์บ้าน
นะ แอร์บ้านกล้องวงจรปิดครับสิบเอ็ด อ่ากิจที่สิบเอ็ดครับ เป็นของอ่ากิจที่สิบเป็นของสเตฟานเบอร์เกอร์ สเตฟาน สู้เขานะ สู้ๆครับ สเตฟาน น่าจะเป็นต่างชาติอีกคนหรือเปล่าแต่แหว่งแหว่งหายไป
เป็นสตีเว่นครับผม
นะจะเป็นซีเว่นหายไปแล้วก็น่าจะต่อที่
หนึ่งแปดแปดหรือเปล่าอ่า
น่าจะไปหนึ่งไปแปดเลยล่ะ
ขออนุญาตนะครับผมเป็นหนึ่งแปดแปดจิตจิตยุทธเลาหโชติครับผม
อ่ะ อ่า
และต่อมาครับเป็นสี่สิบเอ็ดเดชชาติเฉลยโพธ
อ่า
สิบสี่เป็นชนพัฒน์เลิกยาม
ครับ
สิบห้านะครับผมเป็นวุฒาใจสำราญ
ครับ
สิบหกเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสถาพรขำพัก
ตาโอ
อ่าสิบเจ็ดเป็นหมายเลขแปดสุภกิจหน้าบุรณะครับ
ครับ
สิบแปดหมายเลขสี่แดเนียลเจเกอร์
อ่า
ครับผมประมาณนี้
พระอวยชัยไม่ได้ลง
อ่าเวยชัยไม่ได้ลงครับผมพี่ตีเมื่อกี้อยู่ข้างสนาม
ตีไม่สามารถติดใครได้แล้วครับตอนนี้ตีติดหมออย่างเดียวเลยครับตอนนี้หมอบอก <laughs> กินยา
เจ็บหลัง
กินยา นะครับตอนนี้หมอบอกว่าพี่ตีไปกินยาหน่อยนะ
ขอให้พี่ตีหายไวๆนะครับผมจะได้กลับมาแข่งต่อ
เออ ไกลแล้วไกลแล้วรักษาอยู่ ก็ยังเดินยักแยกยักแยกยักแยกทั้งวันอ่ะ
เอามาสิบรอบสนามในรุ่นนี้
อืม
เออนี่ครับต้องขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับวันนี้ครับ
ครับ
เรามีบริการล้างรถจากผลิตภัณฑ์ดอลลี่นะครับให้คุณมากกว่าความสะอาดนะครับสำหรับผู้ที่ฝึกซ้อมเมื่อวานไปครับผม เรียกว่าดอลลี่นี่เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดรถนะครับผมแล้วก็รับล้างรถด้วยนะทำความสะอาดฝากด้วยนะครับผม
ฝากฝากไปที่ไหนแล้วครับอยู่ตรงไหนล้างในนี้เหรอ
ใช่ครับมาล้างที่สนามเลยครับพี่ป๊อปอ่า
อ๋อ เออตรงไหนก็ไปดูนะครับใครที่สมัครฝึกซ้อมไว้เมื่อวานคุณก็สามารถใช้สิทธิ์นั้นได้
ครับผม ครับผม
โดยใช้รถอาจจะไม่เป็นรถบ้านรถแข่งก็ได้หมดแหละ
รถบ้านครับผมอ่าใช่ครับผม
นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับสำหรับดูแลรักษารถล้างรถนั่นเองนะครับแหมล้างถึงสนามเลยโหธรรมดาที่ไหนอะ
ครับผม
รายการคุณนี่ไม่ธรรมดานะใส่ใจมากไง กลัวรถไม่หล่อ ออกกล้องมาได้เงาเงาหน่อยนะเออสะอาดสะอาดนะ
แสบตาเลย
มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
ล้างแบบจนเอาให้แบบคันหลังตาบอดอย่างนี้
น้ำยาเข้าตาเหรอ โอเคครับสิบรอบเดี๋ยวมาดูกันครับปล่อยไหมโอ้โห
ดูครับ เอาครับและสัญญาณดับไฟแดงดับไม่นับญาติเปิดการแข่งขันโตโยครับ เอฟ สอง เอฟ สี่ เอฟ ห้า ธเนศชูเชิดตามด้วยอนุวัฒน์ทศราชมาครับโอ้โหธเนศชูเชิดจากมาสเตอร์มีดพินหนึ่งครับ ในจังหวะนี้ครับต้องชิงความได้เปรียบทิ้งห่างกันไปและตามด้วยพี่แจ๊บ และมีจากทีมพี่ตีมาหนึ่งคันครับผมเป็นสุกิจตันตศรีนะครับผมอยู่ในอันดับที่สี่ครับผม
เอาละ
อันดับที่ห้าเป็นทิโมธีซิเลนสกี้ครับทีมด็อกซี่อ่ะ
ทีมนี้รถหล่อเลย
ครับผมเพิ่งเคยเห็นนะครับคันนี้
มาแล้วครับธเนศชูเชิดเป็นอันดับหนึ่งครับยืดออกมานะ Secret of Barbie ครับโดยหนุ่มอนุวัฒน์ตามมาแล้วก็เจ้าแจ๊บ
ครับผม
แล้วก็โอ้โห ตัวแทนของหมู่บ้านคาสโนเลยฮะลูคัสออยก็คือเจ้ากฤษที่มาขับแทนเอารถของพี่ตีเข้ามาขยับมาได้ดีนะเวลาพัฒนาเรื่อยๆเลย มาแล้วอันดับหนึ่งอันดับสองเจ้าแจ๊บครับกับแอตติ แหมหล่อจริง
อ้าวคุณโน้ตครับผม
รถคุณโน้ตมีปัญหาครับรถคุณโน้ตเกิดดับเกิดขึ้นครับแต่ไม่รู้ว่าจะแก้ไขได้ไหมอยู่ตรงจุดไหนอย่างไร โอ้ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ อ๋อเก็บเลยเหรอ ถอยหลังเลยเหรอ ไม่เป็นไรครับมาดูตรงนี้ครับ
ไม่เป็นไรครับลงยาไปก่อนและนี่ครับผู้นำของเราครับกำลังจะจบรอบแรกครับผม เนตรชูเชิดครับยังไม่ห่างอนุวัฒน์ทศราชมากครับแต่ก็ยืดระยะออกมานิดหน่อยจากในช่วงแรกและข้างหลังครับพี่แจ๊บครับธีรพัฒน์พิมพาเรือนหลังจากเขาเล่น simulator มานานวันนี้ใช้ทักษะจริงแล้วสามเดือนเต็มๆ
โอ้โหนี่ครับออกจาก pit start ครับเจ้าเจครับฉลามส้มครับมาแล้วครับไล่งับมาครับตรงนี้แล้วมานี่ครับกลุ่มนี้ก็โอเดอร์เบสและก็นี่ครับคันนี้จาก พี เค ครับโอ้โหส่งเข้ามาครับ โดยคุณโอคุณโอ
ครับผม
นะครับเจ้าสำนักแรปแอเรียครับจาก
โอ
Mercedes-Benz คัน้นี้นะครับและนี่ครับโอโอโดนใครครับโอไม่ติดใครเลยครับใครไม่ครบโอเลยครับตายแล้วครับตายแล้วโอ้โหโอเดอร์เบสครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับโอ้โหพี่โอของผม มาอยู่ในกลุ่มนี้กับเขาครับ นี่หมายเลขสี่สิบเอ็ดนี่เป็นการกลับมาแข่งอีกครั้งหนึ่งครับเดชชาติเฉลยโพธ
ครับผม
นะเด็กหนุ่มจากสระบุรี เอาแล้วครับตอนนี้อีกาดำออกมาอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับนวชาสุขสัมพัก
นวชา ไม่รู้คู่นี้เขาทำอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยครับโอ้โหออกมาแล้ว และมีหมายเลขสิบสองเนี่ยบ็อกซ่านะครับผมสิบสองพุทธาใจสำราญ
ครับ ใช่ เอาแล้วครับบ็อกซ่าครับนี่ครับยูทูบเบอร์อีกหนึ่งอันนะครับอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ช่องแบบเรียกว่าช่องที่เป็นเกี่ยวกับรถเลย
ครับผม อ่า
นี่ครับพี่โอเดอร์เบสครับเอาแล้วตรงนี้อะไรบรรลุประตุ้มกันอยู่ตรงนี้ครับโอ้โหเอ็มทูเนอร์ก็มาเกาะติดกันตรงนี้กับเดเชอร์เอ้ยโอ้ยเกือบไปครับโอ้โหคุณโอครับครั้งแรกเนี่ยเพิ่งเอารถลงมาครับโอ้โหเบรกกันตัวโกงเลยครับเจ้าเจฉลามส้มปรมะบอกโอ้โหพี่ทำอย่างนี้ผมเกือบไปแล้ว
โอ้ย อ้าว พี่เจบอกยังชิวอยู่ยังไปต่อได้ก็ไปกันครับเข้าสู่ทางตรงในจังหวะนี้ครับเร่งความเร็วขึ้นขึ้นมาหน่อย
เอาแล้วครับอีกามา
นวชาสุดสมพัก
เอาแล้วครับฝูงบินอีกาดำก็อยู่ตรงนี้บ็อกซ่าตามมาตรงกลางแล้วก็เจ้าเจครับฉลามปรมะครับฉลามหนึ่งเดียวครับนี่ครับ
อ่า
People Solution ครับและเจ้าของที่บอกว่าเสือป่าแล้วครับนี่แหละครับมาแล้วครับเจ้าเจเสือส้มครับเออฉลามส้มครับตรงนี้
อ่า ไม่ใช่เสือป่าแคมป์สระบุรี่นะเสือป่าสัตหีบนะครับผม
ใช เสือป่าสัตหีบครับเอาแล้วครับสีส้มครับสีส้มครับฉลามฉลามไล่ครับครับฉลามครับฉลามบอกแล้วไม่ยอมแล้วฉลามหิวครับฉลามล่าเหยื่อใหญ่เลยครับโอ้โห
เอาไป ฉลามวิ่งอย่างนี้ครับผมโอ้โห
ดุเหลือเกินครับฉลามจะไปไล่กัดครับ
ซีวิกครับ
ตอนนี้ครับพี่โอโอ้โหพี่โอเดอะเบสครับแบ็คไฟโชว์ไปหนึ่งที
เอาแล้วนี่โอจะไปติดโอถึงหรือเปล่าโอติดโอ
โอ้โหดูครับโอ้โหอีกาแทรกในเข้ามาตรงนี้โอ้โหอะไรครับฉลามเดือดแล้วครับฉลามฉลามมันดีกี่ร้อนแรงฉลามมันแทงไม่หยุดเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆ
โอ้ย
เอาแล้วพี่โอพี่โอไม่รู้จะติดใครจริงๆครับเลือกติดไม่ถูกเลยครับตอนนี้ครับเพราะพี่ตีไม่อยู่แล้วนะครับโอ้ตอนนี้คุณดูครับหมายเลขเจ็ดสิบเก้าโอ้โหปรมะไล่แตกช้อนไล่ครับช้อนไปหมด้เลยครับเอาหมดแล้วครับฉลามบอกว่ามันนิ่งวัดเคยตื้นนะโอ้โห
อ้าวและปอละมาครับผมแซงขึ้นทันทีโอ ย จะเกิดวันนี้
ฉลามขึ้นบก วันนี้ต้องเกิดครับตอนนี้นายอำเภอมารอแล้วนะฮะนายอำเภอรออยู่ที่ตรงปากทางพินแล้วครับจะมาแจ้งเกิดให้แหม่หมายเลขเจ็ดสิบเก้าครับจำชื่อเขาไว้ครับปรมะบุญญภูวกิจครับ
ครับผมลง
People Solution ครับ
ลงรถไปนี่เจอคนแรกเลยนายอำเภอ
เย้ นายอำเภอเรียกเลยครับน้องน้องเติมเยอะไปนะ
โอ้โห
เอาผู้นำยังอยู่ยังไงต้องมาดูตรงนี้ผู้นำหายไปแล้วอันนี้อันดับสองครับคุณผู้ชมครับ
อนุวัฒน์ทศราชครับซิเกตออฟอาร์บีครับ
นี่ครับโมดะเลสซิ่งครับเมียสั่งลุยครับโอ้โหพอบอกแล้วครับชื่อนี้ครับเธอจะว้าวุ่นหรือเปล่าครับถ้าเมียสั่งลุย
ตามด้วยพี่แจ๊บธีรพัฒน์พิมพาเรือกับรถตองหกของเขามิตซูบิชิแอสติใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผมโอ้โหดูดิฮะนี่ก็คือในรุ่น
อ่า
เอฟ สี่ แต่พี่พี่หนุ่มเนี่ยอยู่ในรุ่น เอฟ ห้าบี
เอฟ ห้าบี
นะครับก็เป็นผู้นำในอันดับหนึ่งของเขา
ครับผม
กับสีใหม่ครับสีชมพูออกแบบอมม่วงอมม่วงหน่อย โอ้โหคู่นี้ครับพี่น้องครับพี่น้องฮะ Secret of อาร์ บี ครับพออยู่หลังพวงมาลัยครับไฟแดงดับไม่นับยากมาดูกลุ่มนี้ครับมาอีกแล้วครับโอ้โหนี่ครับหมายเลขหนึ่งแปดแปดนี่ก็เป็นสำนักเดียวกันครับจิตรยุทธ์
เราฮาโชดครับผมอ่า
ใช่ครับจากอาคาสโนกาลาดเหมือนกันครับแล้วดูลายที่สวยเลย
มาแล้วครับสิงห์พี่ตีนะ
นี่แหละครับแก๊งตีทั้งหมดเลยครับส่งเข้าประกวดมาห้าคันนะในสนามปีนี้นะในสนามนี้นะครับเอาตอนนี้มาเจอกับ M Tuner ครับเอาแล้วครับ M Tuner ต้องหนีครับหมายเลขยี่สิบแปด
ธนพัฒน์เลิกยามนะครับผมไปธนพัฒน์เลิกยามในไปตามข้างหลังด้วยพี่โอนะครับผม
เออ ใช่จอห์นนี่หนีครับพี่โอครับจาก พี เค ครับแล้วก็แรปแอเรียนั่นเองครับนี่ก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจแรปนะครับ
ครับผม
นี่ครับรถคันนี้แรปเมื่อคืนเสร็จเลยนะครับ Mercedes-Benz คันนี้
คันนี้เหรอครับอาและนี่ครับผู้นำของเราธเนศชูเชิดครับสบายสบายครับ
ใช่ครับผม โอ้โห พี่หนึ่งไปแล้วครับพี่หนึ่งบอกผมไม่รอใครแล้วครับรีบไปส่งเนื้อครับมามาสเตอร์มีดครับ นี่ครับ
โอ้โหและกลุ่มนี้โอ้ยมันอย่างนี้มัน
โอ้โหคู่นี้คู่นี้คู่นี้
ห้ารอบสนามอะไรก็เกิดขึ้น
เรามาดูเวลาหน่อยดิเวลาของพี่หนึ่งธเนศวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่หนึ่งนาทีศูนย์แปดโอ้โหเร็วที่สุดนะวันนี้นะ
เร็ว
ส่วนคู่หลังเนี่ยหนึ่งนาทีหนึ่งหนึ่งทั้งคู่นะครับ
ครับผม ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคู่หลัง
เอาใครทำใครทำชิ้นส่วนอะไรหลุดไว้แหม
ไปครับห้ารอบสนามอะไรก็เกิดขึ้นได้จะออกที่พี่แจ๊บหรือว่าพี่หนุ่ม
เอาต้องดูครับเจ้าแจ๊บ
อันนี้แหละครับผมแจ๊บติดหนุ่ม
แจ๊บจะมาติดหนุ่มแล้วนะครับแต่ก่อนเนี่ยหนุ่มต้องติดตีตีติดหนุ่มครับ
<laughs> อ่า อ่าครับผม
ตอนนี้ไม่แล้วฮะแจ๊บมาขอติดพี่หนุ่มหน่อยครับนะ Secret of อาร์ บี หนีครับแล้วเจ้าแจ๊บมาอยู่ตรงนี้ครับ ได้ข่าวว่าเจ้าแจ๊บเนี่ยเออมีคนดูแลรถเขาเนี่ยน่าจะเป็นอติเทพจันเป็นประสาท
ครับผม อ๋อเป็นพี่เก่งนะครับผม
ใช่ฮะ
เนี่ยนักเสกนักเสก
ไปดูให้เสกทุกอย่างฮะ เอาละครับดูครับขยับเข้ามาครับดูครับจังหวะนี้โอ้โหแจ๊บแจ๊บยังทำได้ดีครับ เพราะคราวที่แล้วนี่รถมีปัญหาไปเมื่อปีที่แล้วตอนนี้ก็เริ่มไล่รถกลับมาใหม่
ครับผม
นะครับไล่รถกลับมาใหม่แล้ว มาดูกลุ่มนี้ดีกว่า
โอ้กลุ่มนี้ดิโอ้ยมีการขยับกันเล็กน้อยครับพี่โอแซงเอ็มทูเนอร์ขึ้นมาเหมือนเอ็มทูเนอร์รถจะแผ่วไปครับผม
ดูครับมาแล้วเอ้ยจอนอกครับหมายเลขสี่ แดเนียลแจ็คเกอร์ครับโอ้โหหันมองเอ็มทูเนอร์ครับอยู่หลบให้ไอนิดนึงไอขอไปหน่อย โอ้โหดูครับ ดูทรงดีฮะ รถเท่มากเลยนะเหมือนรถแบบเมืองนอกเลยนะ ดี ที เอ็ม เลยพวกนี้เลยนะ ใหญ่ๆแบบนี้พัดอย่างใหญ่
ครับผม
ดูฮะหล่อไปแล้วครับดูครับ wrap area จัดไปครับดูครับดีฮะความมาใน Racing Car Thailand ครับว่าหลากหลายประเภทหลากหลายความมันเรียกว่าผู้จัดนี่จัดได้แบบว่าให้เราเนี่ยสนุกกันตลอด
ครับผม
ต้องบอกว่าพี่บังเนี่ยวางแผนได้ดีมากดึงรถมาจากเมืองนอกนะ
ไปดึงมาจากเมืองนอกเลยนะ
อ้าวแจ๊บแจ๊บเกิดอะไรขึ้นครับแจ๊บไปอยู่บ่อขวดได้ยังไงฮะ
เอา โอ้เรียกว่าอะไรนะพี่บอกกวน
เอ่อ gravel trap gravel track
<laughs> อ่าคาเว ลแท็กนะ
เอออ๋อเลยไปหน่อยเลยไปหน่อยน่าจะรถมีปัญหา จอดตรงนั้นเลยดูดิฮะหล่อไหมฮะอ้าวคันนี้ทำไมแผ่วๆลงเหมือนกล้องจะตามไม่ทันนะเลยอยากให้ดูลาย <laughs> จะได้ไปลอกลายกันนิดนึงนะฮะ wrap area เกิดปัญหาแล้วครับอยู่ดีๆเครื่องก็เป็นอะไรไหมครับ เอ๊ะอย่างนี้ผมจะว้าวุ่นหรือไม่
โอ้และคู่นี้
โอ้คู่นี้คู่นี้คุณผู้ชมจับคู่นี้ดีๆนี่ครับข้างหน้าคือฝูงบินอีกาครับข้างหลังคือฉลามฉลามจะไล่กินอีกาครับเอาละครับเด็กหนุ่มอยุธยาอยู่ข้างหน้าครับโอ้โหเจ้าแบงค์ครับนวชาสุขสมพัฒน์กับปรมะครับคู่นี้ครับโอ้โหเป็นเพื่อนกันนะเนี่ย
มัน ครับผม
เออไอไออีกคนนึงไอสัตว์ปีกอีกคนนึงสัตว์น้ำ
ก็บอกแล้วแดงดักไม่นับเพื่อนแล้ว
เอาแล้วครับนวชาสุขสมพัฒน์ครับโดนแล้วครับหมายเลขเจ็ดสิบเก้าครับนี่แหละครับ Shark Racing Team ครับ
อ่า
ส่งมาเหลือลำเดียวแล้วครับเพื่อนๆไปไหนหมดก็ไม่รู้ฮะแข่งไปแข่งมาเหลืออยู่คนเดียวครับ ฉลามเหลืออยู่คนเดียวอะเฮ้ยฉลามขึ้นแล้วขึ้นเปล่า
และเปิดมาเลยครับโอ้โห
เอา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 ดิเอาดิ
อย่างนี้ก็เรียบร้อย
โอ้โห ฉลามแซงออกมาแล้วครับฉลามกินฮะฉีก ฉีกปีกอีกากินไปแล้วครับ
เนี่ยเขาบอกศึก
อีก ฮะ
ศึกวันเกยตื้น
เออศึกวันเกยตื้นใช่พี่เต้ยอะไม่ยอมมาเอาแล้วครับตอนนี้ครับขึ้นมาแล้วเอาแต่ยังไม่ยอมอ่ะอีกาจะเอาคืนน่ะ
เอานี่ก็บินตามไปเลย
เอาดิเอาดิอีกาจะจิกอะจะจิกอะดูดิเจ้าแบงค์ไล่จิกใหญ่เลยเอาดิเอาดิเอาดิเอาคุณอยู่บนบกอะคุณจะมาสู้ผมได้ไงอีกาบอกว่าเดี๋ยวผมเอาก่อนนี่เด็กหนุ่มอยุธยาครับ แบงค์นี่ก็ทำเกี่ยวธุรกิจกับรับเหมาก่อสร้าง
โอ้
นะออกแบบรับเหมาก่อสร้างใครที่อยู่อยุธยาก็ลองดูเอาแล้วอีกา
เอาแล้วข้างหน้าอีกาอีกคันหนึ่งโอ้โหย
เอาอีกาบังครับอีกาคันหน้าครับเอาครับมาเจอฉลามครับโอ้โหดูคู่ โอ
ไปครับพี่เต้พี่เต้
้ย นี่ก็เด็กหนุ่มสิงห์บุรีครับพี่เต้อยู่ข้างหน้าครับอนุชาศรีรักษ์แล้วก็มาเจอครับเพื่อนรักหักเลียงโพครับปรมะเอาแล้วเอ้ยฉลามมันดุจังว่าสนามนี้ไล่กินอีกแล้วครับอีกาโดนกินไปสองตัวแล้วครับโอ้โห
โอ้ปรมะ โอ้ย โอ้วันนี้ปรมาครับเข้าโค้งคมทุกกิจนะ
โอ้ อะไรเนี่ยอีกาอีกาทำไมอีกาโดนฉลามอย่างนี้ล่ะ
อ่าแล้วเนี่ยผู้นำของเราครับผมพี่ธเนศชูเชิดจากมาสเตอร์มีด
โอ้โห พี่ธเนศไปไม่ต้องห่วงใครเลยฮะ
บอกเลยว่าทิ้งห่างอันดับสองยังอนุวัฒน์ทศราชประมาณยี่สิบสามวิท่านผู้ชม
สบายสบาย โอ้โหเร็วมากอ่ะ พี่ธเนศไม่รอเลยอ่ะพี่
เกือบจะครึ่งรอบนะ
โอ้โห ไปยาวขนาดนั้นเลยฮะ
ลาดแหลบ
ดูดิครับ ความเหนียวของเครื่องต้องชมนะ
ครับผม
อ่า โดยทีมงานของพี่ออฟไทยนะจูนเครื่องทำรถให้
อ่าครับผม
โอ้โห เหนียวมากและแรงด้วย มาดูตรงนี้ฮะ อันนี้น่าจะเป็นกลุ่มของ
แดเนียลเจเกอร์กับชนพัฒน์เลิกหยาบครับผม
นะ ใช่สิบสอง สิบสาม สิบเอ็ด สิบสองประมาณนี้
สิบเอ็ดสิบสองอ่ะ
อ้าว จอดไปสองลำตรงนั้นครับ เหมือนเป็นแหล่งจอดรถกันไปเลยฮะ
นัด meeting กันหรือเปล่า
นัด ตรงนั้นมีอะไรฮะ มี มี coffee กันอยู่ตรงนั้นด้วยฮะ
เขาไปดื่มกาแฟ
มีงาน meeting นะฮะ เออ นี่ครับ นี่ก็ชาวต่างชาติอีกหนึ่งท่านเนาะ
ครับแดเนียลเจเกอร์จาก ยู เอส Motor Universe Gym ครับ
อืม ปกติเนี่ยถ้าเป็นเจ้าสำนักต้องเป็นอู๊ดขับ
ครับผม
ช่วงนี้อู๊ดให้เพื่อนมาขับเล่นละไอพักมั่ง นี่ครับ จอนนี่ จอนนี่นี่เด็กศรีราชาจาก M Tuner ครับ ลงทุกรุ่นจริงๆไปเปลี่ยนรถไปเรื่อย
ครับผม เอาละนี่ครับที่หนึ่งของเราครับพี่หนึ่งธเนศชูเชิดกำลังจะเข้ารับธงหมากรุกครับผม
ครับ ไม่น่ามีปัญหาครับ กับเวลาของพี่หนึ่งที่แบบสุดยอดเลยหนึ่งนาทีศูนย์แปด
มันเหนือชั้นเกินไป
อ่า เรียบร้อ
เรียบร้อยอันดับหนึ่งธเนศชูเชิด
ย แหม
อันดับสองอันดับสามครับเอ้า
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นี่กลุ่มครับผม
นี่กลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่ง นี่น่าจะเป็นของเดชชาตินะครับ กับวุฒาอยู่ในกลุ่มหนึ่ง
อ่า ครับผม
อันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่ง
เป็นชนกนภัทรเลิกยา
ครับไล่ไปไล่ไปไล่ไป นะ ไล่ไป
ครับผม
เดี๋ยวเราดูดิ อนุวัฒน์ทศราชอยู่ไหน
นานขนาดนั้นเลย
ใช่เพราะอุดรนี่มา อ้าว รถอนุวัฒน์อาจจะมีปัญหาครับ
เอาและเป็นทีโมตี้ขึ้นที่สองมาแทนครับอย่างนี้ครับ
เรียบร้อยครับ เออ กลายเป็นว่า
เรียบร้อยครับทิโมตี้ซีเลนสกี้
เฮ้ย สเตฟงสเตฟานไปหมดเลยครับ อนุวัฒน์ยังมาไม่ถึงเลย พยายามคานอยู่ให้เข้าได้ที่ห้า โอ้
แผ่วไปครับผม
แผ่วไปเลย เสียดายครับ เสียดาย
ไม่เป็นไรครับแก้ไขกันใหม่ครับ
คุณนุมีเรื่องให้ปวดหัวแล้ว <laughs> ที่เข็ดออฟบาร์บี อีกา อีกาก็โดนเรียบเลย
โดนฉลามกินเลย The winner ครับหมายเลขสิบธเนศชูเชิดครับผม best time ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดนะท่านผู้ชม
เร็วมาก
เร็วที่สุดของวันนี้นะครับผมณตอนนี้
นะ นี่ นะตอนที่เราเห็นอยู่
อ่า Ladies ครับอันดับหนึ่งหมายเลขสิบธเนศชูเชิดอันดับสองหมายเลขแปดสิบสามทิโมธีซิเลนสกี้อันดับสามหมายเลขสองสเตฟานเบอร์เกอร์อันดับสี่ หนึ่ง สอง สามสุกิตตันตสีและอันดับที่ห้าหมายเลขห้าสิบสี่อนุวัฒน์ทศราชครับผม เอาครับและตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมรับชมแล้วเชิญทุกท่านไปชมไฮไลท์กันครับ
เออ นี่คือปาร์คเฟิร์มครับโอ้โหพี่หนึ่งธเนศครับนำยาวๆเลยฮะแล้วก็ยืนอยู่กับเดชชาติเฉลยโพธิ์นะฮะอยู่ตรงนั้นเด็กหนุ่มสระบุรีกลับมาวิ่งเล่นอยู่พี่หนึ่งนี่สุดยอดจริงอ่ะไม่เหนื่อยเลย นะฮะ แล้วก็นะเจ้าเจปรมะฉลามส้มมาแล้ว ฉลามมาโอ้โห เป็นไงฮะเดชชาติเป็นไงฮะสนุกไหมฮะกลับมาเล่นเป็นไงมันไหมมันพี่หนึ่งก็สุดยอดจริงพี่โอ้โหกองเชียร์พี่เพียบเลย
เดี๋ยวไปเจอกับพี่หนึ่งใน O โอ
นะ
พีอีกนะ
เออเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีใครเป็นกองเชียร์พี่หนึ่งก็ไป โอ พี โอ เค อีกนะ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ทยอยเข้ามาแล้วครับนี่เจ้า เขาเรียกเจ้ากิจเจ้ากิจ
อ่าแล้วก็ฝั่งซ้ายทิมทิมทิโมธีสเลนสกี้
นะครับ แล้วก็ ทีม มาสเตฟานนะครับพี่โออ่ะแล้วครับก็เดี๋ยวรุ่นต่อไปมารอความมันมารอแล้วพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ